นี้แหละ พรหมลิขิตนะคะเพราะว่า หลายคนเนี่ยมาเจอกัน จริงๆเป็นพรหมลิขิตนะครูเข้ากับเพลงนี้เลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ปกครองนักเรียนอนุบาลสามนะครับ พบครูประจำชั้นที่หน้าห้องอนุบาลเลยนะครับผู้ปกครองอนุบาลสามนะครับพบครูประจำชั้นที่หน้าห้องอนุบาลเลยนะครับประชาสัมพันธ์อีกนะครับเสื้อนะครับเสื้อยืดนักเรียนทำหล่นหายนะครับ เสื้อยืดตราตราอะไรไม่ทราบตราห่านห่านคู่นะครับ
อ่าคุณ คุณ เด็กชายทอทงเด็กชายทอทงคุณแม่น้องโด่งค่ะ
สงสัย
ได้แล้วนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่นำมาส่งค่ะ เดี๋ยวมารับที่คุณครูอู๊ดเลยนะคะ อ่ะจับคู่กันนานแล้วจับมือกันนานมาแล้ว อันนี้นะคะเป็นลีลาศมาดูปสองนะคะปสองทับสอง ลีลาศเพลงพรหมลิขิต นะคะฝึกซ้อมโดยครูเชอรี่ เรามาดูกันนะคะพร้อมหรือยังคะลูก เยี่ยมมากเสียงยังดังอยู่เลยเมื่อพร้อมแล้วเชิญชมค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอช่วยรอให้เธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะอาจมีรักยิ่งปานใด ยากนักที่จะสองใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้พลาดพลั้ง เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูหรือชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่จะผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมายเฝ้า หลง พะวงไม่วายไม่นายกังวล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเรื่องคู่มาเบิกต้นทั้งยังดลเธอให้กับฉัน
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ พรหมลิขิตค่ะ
สำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับ เต้นประกอบเพลง นักร้องบ้านนอกนะครับแล้วก็จินตลีลาผีเสื้อกับดอกไม้นะครับแล้วก็ เพลงออกมาเต้นนะครับสามชุดนี้เตรียมให้พร้อมนะครับ
ค่ะ พอหรือยังคะ หนึ่งสองสามแชะ นี่สุดยอดเลยนะคะ